สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace หัวจรวดครับนะมาชี้เป้ากันครับคันนี้เป็นตัวตาเต็มนะครับนะ แอล เอช หนึ่งหนึ่งสองครับนะเป็นตัวหลังคาเตี้ยครับก็รถคันนี้เป็นรถปีสองห้าสามสี่นะครับรายละเอียดเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเดิมดีเซลครับ สอง แอล นะครับนะ สองพันห้าร้อยซีซีครับผมเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาครับห้าสปีดนะครับนะสายพาน timing นี่เพิ่งเปลี่ยนมาครับภายในสวยเดิมครับนี่เบาะหลังสามแถวครับเป็นแบบพับข้างนะครับนะก็แอร์เย็นครับใช้ได้นะครับนะแล้วก็มีพัดลมเพดานหลังให้ด้วยครับเครื่องเสียงนี่ก็เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม ครับนะ ยู เอส บี ได้ครับตู้ลำโพงนี่มีให้เรียบร้อยครับภายนอกนี่สีสวยเดิมๆครับล้อก็เป็นล้อแม็ก เจ เอ็ม ซี ขอบสิบห้านะครับยางยังดอกดีอยู่ครับนะก็มีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับกันชนสแตนเลสนี่มีรอบคันครับเอกสารชุดโอนครบครับภาษีปีหกหกนะครับนะขับทางไกลได้สบายครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับในลิงก์ก็มีเบอร์โทรมี ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยเลยครับติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับรถคันนี้อ่าอยู่จังหวัดอ่างทองนะครับนะแถวอำเภอโพธิ์ทองนะครับใครสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงกันได้ครับลองขับลองเทสดูได้ครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ